ก็ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้อง ที่ยกมือไหว้มือหนึ่งก็ บ่สุภาพในจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าผมใช้มือเนาะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์พี่น้อง มันก็เลย นี่แหละพี่น้อง ก็เฮ็ดช่องแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้อง ก็ถ่ายทอดเนาะประสบการณ์เนาะชีวิตเนาะการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยพี่น้อง พ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแหละพี่น้อง ก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็อ๋อมีหยังเนาะงูบ่พี่น้อง แม่นงูก็สิตัวใหญ่อยู่เด้ อืม คันบ่งูก็ปลาเลยพี่น้องเพราะว่า น้ำน้ำมันกระเพื่อมหม้องนี้เนาะ บ่แห้งเลย เพราะว่าผม เปิดน้ำลงสระพี่น้องคันบ่เปิดน้ำก็จะบ่แห้งเนาะแต่ดีถือว่า ของพอเพิ่น ข้าวเพิ่นมันโอเคพี่น้องมีน้ำแช่ปึ๊บมันก็จะจะดืบต้นขึ้นเนาะต้นมันก็จะเริ่มดืบขึ้นเนาะ ก็น่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นปลาเลยพี่น้องน่าจะเป็นปลาเนาะ ส่วนของผมก็ เริ่มเริ่มคงที่แล้วพี่น้องเนี่ย ก็จะเริ่มคงที่เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาพายางยางเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะพาพายางชมกันเบิ่งเนาะ ก็หลังที่ ฝนพายุฝนเข้ามาเนาะพี่น้อง พายุฝนเข้ามาก็ เขาก็จมอยู่ในน้ำประมาณสามมือพี่น้อง ประมาณสามมือผมก็ปล่อยลงสระคือกันพี่น้อง ก็ปล่อยลงสระคือกันงานนี้เนาะมันก็พอดีเลยน้ำมันก็ balance กันพอดีก็สิอยู่โตแล้วพี่น้องทีนี้ก็ เพราะว่าปีนี้ผมผมหว่านข้าวแบบชนิดที่ว่า ก็ให้มันพอดีพี่น้องหว่านข้าวแบบบ่ได้เผื่อเลยว่ามันจะ เกิดหรือบ่เกิดนั่นนะคำนวณเอาแบบว่าเออมันเกิดทุกเม็ดจังซี่เพราะว่าผมคัดข้าวทุกปีเนาะเพราะว่าปัญหาที่ บ่แม่นว่าผมบ่เคยซื้อข้าวนะพี่น้อง ซื้อข้าวจากสหกรณ์จากร้านที่เขาขายข้าวพันธุ์นะพี่น้อง ก็ คือเก่าพี่น้อง เวลาเราไปขายเราก็ถูกติว่าข้าวปนคือเก่าผมก็เลย เศร้าเลยพี่น้องผมก็เลยเอาแบบว่าเอาไปคัดน้ำ น้ำสหกรณ์นั่นแหละพี่น้องสหกรณ์หมู่บ้านเนาะเขาสิมีเครื่องคัดข้าวก็ เอาไปคัดเนาะจ้างให้เขาคัดให้เนาะ ก็จำบ่ได้ว่าถุงละจักบาทเนาะ จำบ่ได้เพราะว่าพี่สาวเป็นคนไปจ่ายเงินให้นะ เพราะว่าผมบ่ว่างเนาะ ก็อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ชมชมเนาะว่า ตอนเนี้ยข้าวเป็นจั่งใดเนี่ยเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ต้นเขาก็เดี๋ยวเอาจอบไปนำก่อน เพื่อได้ ได้ปิดทางน้ำเนาะ เพราะว่าน้ำรู้สึกว่าจะโอเคล่ะ น้ำรู้สึกว่าจะจะโอเคแน่ล่ะ ก็จะขังน้ำไว้จักหน้อยพี่น้อง เพื่อให้ต้นเขาเขาเร่งดีดตัวเนาะ ดีดตัวเนาะ แข่งกับน้ำเนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง ในการใส่ รถวานเนาะ ใส่รถ รถไถเนาะ เป็นเครื่องจักรทั้งนั้นพี่น้อง บ่ได้ใช้คนหว่านเนาะ บ่ได้ใช้แรงงานคนเนาะ ใช้แรงงาน เครื่องจักรทั้งนั้น ก็ ก็หว่านได้เสมอครับ แต่ว่าปีนี้แกจะหว่านให้ บ้างอ่ะพี่น้อง จากที่จากปีที่แล้วผมผมหว่านไปประมาณสิบ สิบสามถุงพี่น้อง ปีนี้หว่านสิบถุง ก็เลยเชิงจะบางๆแน่พี่น้องเอ้ย เอ่อหม่องที่มันบ่ค่อยเกิดจังซี่เนาะพี่น้อง ตามจริงอ่ะเม็ดข้าวอ่ะหลายพี่น้อง แต่มันน่าจะเน่าน้ำพี่น้องเพราะมันแช่มาสามมื้อเนาะ งานนี้ก็ ก็ถือว่าจะโอเคแล้วต้นข้าวเริ่มเริ่มขึ้นเหนือน้ำแล้วเนาะเริ่มโผล่แล้ว ก็ฝากพุ่นครึ่งหนึงก็คือว่าโผล่แล้ว เพราะว่าผมจะเฮ็ดนาก็คือ slope ลงมา เนาะฝั่งนี้มันก็น้ำน้ำจะหลายแน่เพราะว่าผมจะเอาน้ำออกไปถ่าย ผมก็เลยต้อง slope นาแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ slope หลายเนาะนามันก็พอดีเนาะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะปิดน้ำแล้วพี่น้อง เผลอๆก็อาจจะบ่ได้ปิดเพราะว่าระดับพื้นดินเนาะมันน่าจะพอดี น้ำเซาไหล แต่ก็ยังมีน้ำขังอยู่เนาะ ก็คิดว่าน่าจะพอดีก็สิเอาผ้ายางผ้าหยังมาเฮ็ดเป็น เป็นฝายไปเลยพี่น้องก็ฝนตกมาก็สิสิบ่ได้มายุ่งยากแล้วเนาะ ส่วนฝากนั้นก็ กระเทแตกพี่น้อง <laughs> กระเทแตกแต่ว่าน้ำทางพุ่นเขาก็โอเคแล้วผมก็เลยไปปิดไว้เบิดแล้วฝั่งทางนี้ก็แตกคือกันพี่น้องแตกนำหูหนูเนาะ ผมก็เลยปิดไว้แล้ว ก็เลยคาดว่ามื้ออื่นก็สิมาเฮ็ดฝายหน่อย เพื่อระบายน้ำฝนตกมาอีกก็คือบ่ต้องมายุ่งยากนำเขาแล้วเขาก็จะ กระเทก็จะบ่แตกนำพี่น้องเขาก็จะระบายน้ำอัตโนมัติของเขาเนาะ เราก็เฮ็ดฝาย เบิ่งระดับน้ำเราสิเอาเท่าใดเนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง นี่ก็ถือว่าโอเค ก็คิดว่ามื้ออื่นก็น่าจะ โอเคแหละพี่น้องคันฝนบ่มาซ้ำอีกเนาะฝนใหญ่บ่มาซ้ำอีก เหลือเหลือไปชมกันทางล่างพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็จะได้ ต้นเขาขึ้นสูงจักหน่อยก็อาจจะได้มาตัดหญ้า <laughs> ให้กันแทหน้าให้ทางมันได้กินเกียนอยู่เนาะพี่น้องว่ามันมันอยากจะหกซะเหลือเกิน ตัดไปให้งัวกิน ส่วน คลิปเกี่ยวกับงัวก็สิบ่ค่อยได้ลงเนาะพี่น้องเพราะว่าผม บ่ได้แล่นนำพ่อปานใดเนาะ ก็สิให้น้องชายพ่อเพิ่นแล่นนำพ่อเนาะ ส่วนผมก็จะออกมาก็ หลักๆก็สิอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเกี่ยวกับการเกษตรซะส่วนใหญ่แหละตอนเนี้ย แต่ว่า ก็คือคือจังว่าแหละพี่น้องผมบ่ได้โฟกัสว่าต้องเอาคลิปใดคลิปหนึ่งเป็นหลักเนาะพี่น้องผมก็จะเฮ็ด ประมาณนี้แหละวิถีบ้านๆอยู่บ้านพี่น้องตัวใดที่ว่าเอาไปประยุกต์ ใส่กับชีวิตประจำวัน เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ก็ นำไปใส่พี่น้อง เพราะว่ามันมันคือชีวิตจริงแหละพี่น้องนี่ ที่ว่า จังได๋ล่ะ ผมสิบ่ปรุงแต่งหยังเลยแหละพี่น้องในการเฮ็ดคลิปเนาะแต่ละคลิปของผมเนาะ ก็ เอาประสบการณ์ของเจ้าของมาเฮ็ด มาเล่าสู่ฟังเนาะถ้าเกิดมีประโยชน์ก็นั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ไปนั่นแหละพี่น้องกดติดตามเนาะ อ่าก็จะเหลือ ก็มือนึงก็น่าจะเข้าก็น่าจะโผล่เบิดแล้วพี่น้องก็จะได้ เฮ็ดฝายกักน้ำไว้ล่ะ ก็น่าจะเหลืออยู่ มือนึงพี่น้อง มือนึงเนาะอีกมืออื่นอีกมือนึง น้ำก็น่าจะน่าจะโอเคแล้ว งานนี้ก็สิหลายในจักหน่อย เพราะว่าตามจริงผมสิปิดไว้เบิดได้พี่น้องน้ำกระแทแดนเนาะแต่เท่าเนี่ย ก็เห็นใจหน้าทึ่งเขานำเนาะเขาบ่มีหม่องระบายน้ำออกเนาะ เพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วน้ำมาออกอยู่หน้าผมครับ มันจะมีอยู่สองท่อเนาะท่อน้อยกับท่อใหญ่อยู่นี่ ก็เห็นใจ เพื่อนบ้านที่ว่าอยู่ด้านบนเนาะพี่น้องน้ำน้ำก็หลายคือกันเนาะเป็นวิกฤตนำกัน ก็ เฮ็ดจั่งใดได้น้ำออกหูนี่หูหูเดียวเนาะก็ต้องให้เพิ่นปล่อยลงมาก่อนพี่น้อง ก็ให้เพิ่นปล่อยลงมาได้สองสามมื้อแล้วเนาะผมก็เลยเอ่อเบิ่งแล้วทางพุ่นเขาก็โอเคแล้ว ก็เลยไปตันตันไว้หม้องใดที่มันแตกเนาะหม้องใดที่มันแตกผมก็ไปตันตันไว้เนาะ เพื่อให้น้ำมันลงมาฝั่งพี่ฝั่งเดียวพี่น้อง หว่านทางทิศตะวันตกของนาเนาะอย่างเดียว แล้วเขาก็จะระบายออกมาเรื่อยๆตามตามเส้นถนน แนวยูคานี่พี่น้อง ก็อยู่หมองนั้นก็จะมีอยู่เอ่อท่ออันนึงเนาะ ที่เฮ็ดไว้เนาะ ก็เป็นพื้นที่ของผมเนาะแล้วก็มาหมองนี้อีก อันนึงเนาะก็ก็ต้องเอาออกสองหูแหละพี่น้อง อันนี้ก็ น่าจะมือนึงมือนึงพอดี มือนึงพอดี ตัวนี้ก็สิสิเปิดไว้จังซี่เลยพี่น้อง ตัวนี้ เขาเพราะว่า ตั้งระดับไว้แล้ว ก็คือขุดขุดดินระดับไว้แล้วก็คือน้ำบ่บกเนาะ หญ้าก็งามๆหญ้าหวาย ส่วนของพอก็ถือว่าโอเคพี่น้องได้น้ำมาใส่พอดีเลยจักหน่อยเขาเพิ่นนี่แป๊บเดียวแล้วผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ใส่ปุ๋ยละ ราคาปุ๋ยก็สิส่งสิเจ็บปวดอยู่กับเกษตรกรเนาะชาวไร่ชาวนาเนาะ ปีนี้ก็ผมใช้ ชีวภาพ ซะส่วนใหญ่พี่น้องเคมีบ่ค่อยได้ปานใดแต่ว่า เคมีผมจะหนักหนักไปทาง เอ่อพืชไร่เนาะก็คือมันนี่แหละพี่น้อง ก็หนักไปทางพืชไร่ ส่วนนานี่ก็ผมว่ามันก็ต้องได้ใส่เคมีแหละพี่น้อง เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันมาถึงกลางคันแล้วเพราะว่าชีวภาพมันจะต้องใส่ในช่วงที่ว่า ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้ลงเมล็ดพันธุ์เนาะ แต่ตอนนี้เฮาลงเมล็ดพันธุ์แล้วมันก็ต้องเป็นเคมีแล้วพี่น้อง แต่ว่าพืชไร่ผมได้ก็คือเฉลี่ยเท่าๆกันเลยทั้งชีวภาพและก็เคมีเนาะ เคมีก็เอาเป็นสูตรผสมผสมเอง บ่เอาสูตรสำเร็จเนาะงานนี้ก็ ก็พอดีแล้วพี่น้องน้ำก็ ไหลเอื่อยแล้วส่ำนี้แหละผมก็สิปล่อยไว้จังซี่เลย <laughs> เป็นห่วงแต่งานนี่แหละมือนี้ก็น่าจะเป็นมือที่สี่แล้วพี่น้อง มือที่สี่แล้วที่จมน้ำเนาะกำลังแต่ โผล่น้ำน้อยๆ <laughs> กำลังจะเริ่มโผล่น้ำเนาะก็มืออื่นก็น่าจะจะโผล่ ประมาณอีก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลมาจากทางเทิงอยู่พี่น้องยังไหลแห้งจากข้างบนลงมาอยู่เนาะ ก็นี่เลยพี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะเฮ็ดนาเฮ็ดนาแต่ละปีเฮาบ่สามารถ คำนวณได้เลยว่าฝนฟ้าเขาจะมาช่วงใดเนาะ มาช่วงที่ต้นข้าวเฮาใหญ่สมบูรณ์แล้วหรือว่ามาช่วงที่ว่าต้นข้าวเฮากำลังเกิด ก็แม่นว่าผมหว่านพร้อมพอผมก็มันก็จะโอเคครับ ของพ่อผมก็จะจะพอดีเนาะที่ฝนมา แต่ทีนี้ของผมหว่านหลังเนาะหว่านหลังแกเนาะ ซึ่ง เขากำลังงอกได้สามมือ ฝนก็มาท่วมพี่น้องแนมบ่เห็นต้นข้าวเลยมือแรก สองมือแรกนี่บ่เห็นต้นข้าวเลย ก็นี่แหละครับ ก็ เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายถ้าเกิดอยาก ให้ผมเฮ็ดคลิปในสไตล์แบบใดแบบว่าการหาอยู่หากินเนาะ อยู่บ้านเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปประมาณใดก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้เนาะ ก็จะได้เฮ็ดให้เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปผมบ่ได้โฟกัสแล้วก็บ่ได้มีการเตรียมหยังทั้งสิ้นพี่น้องมาก็เอ้อ ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละ ก็คลิปก็จะบ่ค่อยได้ลงปานใดพี่น้องก็ช่วงนี้ก็หน้าไร่หน้านาเนาะ ก็เดี๋ยว ภายใน อีกมื้อสองมื้อนี่ก็จะเร่งไป ฉีดยาฆ่าหญ้าอีกพี่น้องในป่ามันเนาะฉีดรอบสุดท้ายเนาะ ถ้าแม่นว่าฉีดรอบนี้แล้วปึ๊บจนฮอดมื้อที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต อ่าป่ามันร่องมันของเราบ่มีหญ้าเนาะพี่น้องก็สิบ่ได้ฉีดอีก ก็คือ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย แต่ถ้าเกิดมันมันรกเกินไปเนาะ มันก็เป็นข้อเสียตรงที่ว่าเวลาเฮางัดมันมันมันจะขึ้นบ่เบิดพี่น้องมันเฮ็ดให้หัวมันขาดแล้วคนงานเก็บมันยากเนาะ เฮาก็ต้องไปฉีด เตรียมไว้เดือนถึงสองเดือนเนาะพี่น้อง เราค่อยไปถอน เพื่อให้สารเคมียาฆ่าหญ้าน่ะมันมันเจือจางลงเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ <laughs> วิถีชีวิตอยู่บ้าน ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะก็ อาจจะมี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะ มันก็ธรรมดาพี่น้องมีคนมักก็มีคนซังเนาะ เพราะว่าผมก็ นำเสนอประมาณนี้แหละพี่น้อง คลิปบ้านๆ ก็ บ่มีหยังเลยพี่น้องก็พามาย่างเบิ่งเนาะ ไร่นาเนาะ ก็ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้คลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ